สวัสดีครับ พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการต่อหลักดิน และวัดค่าความต้านทานลงดินครับ
อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ 1. แท่งอิเล็กโทรดจำนวน 2 แท่ง สายสีแดงขั้วกระแสไฟฟ้าสัญลักษณ์คือ C สายสีเหลืองขั้วศักย์ไฟฟ้าสัญลักษณ์คือ P สายสีเขียวขั้วดินสัญลักษณ์คือ E คีมรวม
เครื่องวัดความต้านทานลงดินหรือ Earth Ground Resisting Meter
ไขควงแฉกกับไขควงปากแบน ใช้ค้อนปอนด์ขนาด 5-10 กิโล หรือใช้เครื่องมือตอกหลักดิน สายต่อหลักดิน ความยาว 2.4 เมตร แท่งหลักดินยาว 2.4 เมตร สายสีเขียวขั้วดินสัญลักษณ์คือ E สายสีเหลือง วัดขั้วศักย์ไฟฟ้าสัญลักษณ์คือ P สายสีแดง วัดขั้วกระแสไฟฟ้าสัญลักษณ์คือ C ปุ่ม Off ย่านวัดแรงดันว่ามีแรงดันหรือไม่ และย่านวัดความต้านทานตามลำดับ ปุ่ม Test ต้องกดค้าง ปุ่มโฮเป็นการล็อกค่าความต้านทาน ปุ่มโอเค แล้วก็ปุ่ม power ถ้าปุ่มโอเคเปล่งแสงแสดงว่าเราต่อครบวงจร
การทดสอบหลักดินมีด้วยกัน 3 แบบครับ แบบที่ 1 การตอกแท่งหลักดิน 1 แท่ง แบบที่ 2 การตอกแท่งหลักดิน 2 แท่ง และแบบที่ 3 การตอกแท่งหลักดินแบบเดลต้า เราจะทำแบบแรกก่อนนะครับ ต่อไปคือการปักแท่งอิเล็กโทรดนะครับ แท่งอิเล็กโทรดต้องมีระยะห่างระหว่างแท่งหลักดินกับแท่งอิเล็กโทรดประมาณ 5 เมตร ถึง 10 เมตร
แท่งอิเล็กโทรดแท่งที่ 1 ควรห่างกับแท่งที่ 2 5-10 เมตร เป็นระยะแนวตรงนะครับ ต่อไปเป็นการคีบของสายแต่ละสายนะครับ สายสีเขียวคีบที่แท่งหลักดิน สายสีเหลืองคีบที่แท่งอิเล็กโทรดแท่งที่ 1 สายสีแดงคีบที่แท่งอิเล็กโทรดแท่งที่ 2 นะครับ
การ test แบบแท่งหลักดิน 1 แท่งนะครับ อย่างแรกคือการวัดแรงดันนะครับ การวัดแรงดันค่าแรงดันต้องเป็น0
เราจะลองวัดความต้านทานย่าน 20 โอห์มนะครับ กดปุ่ม test กดปุ่มโฮนะครับ ค่าความต้านทานที่วัดได้ต้องไม่เกิน 5 โอห์มนะครับ
ถ้าทำแบบที่ 1 แล้วค่าความต้านทานยังเกิน 5 โอห์มอยู่ แนะนำให้ปักแท่งที่ 2 เพื่อที่จะลดค่าความต้านทานลง ระยะห่างจากแท่งที่ 1 ไปแท่งที่ 2 มีความยาว 2.4 เมตร
การวัดหลักดินแบบ 2 แท่งนะครับ
สังเกตได้ว่าค่าความต้านทานจะลดลงนะครับ
ต่อมาแบบ 3 แท่งคือแบบเดลต้านะครับ ต่อเป็นสามเหลี่ยม ตามรูปประกอบเลยครับ
การต่อแบบเดลต้าหรือแบบสามเหลี่ยมด้านเท่า เป็นการต่อที่นิยมมากที่สุดครับ ต่อไปจะเป็นการวัดค่าความต้านทานแบบเดลต้านะครับ สังเกตได้ว่าค่าความต้านทานจะน้อยกว่าแบบที่ 1 และแบบที่ 2 เราจะมาลองเทน้ำลงในแท่งหลักดินแท่งที่ 1 เราจะมาดูว่าค่าความต้านทานจะน้อยลงไหม
สังเกตได้ว่าค่าความต้านทานจะลดลง ตามรูปเลยนะครับ
เราจะลองทดสอบเทน้ำลงไปในแท่งที่ 2 ต่อกันเลยนะครับสังเกตได้ว่ามันจะลดลงมาระดับหนึ่งนะครับ
ต่อมาคือการเทน้ำรวมทั้ง 3 แท่งนะครับ
เข้าสู่ช่วงเก็บความรู้เล็กน้อย ถ้าต่อทั้ง 3 แบบแล้วยังเกิน 5 โอห์มอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะที่การไฟฟ้ายอมรับจริงๆ คือค่าความต้านทานไม่เกิน 25 โอห์มครับ
สังเกตได้ว่าค่าความต้านทานที่ได้จะลดลงในระดับหนึ่งนะครับ
สุดท้ายนี้พวกเราขอจบการทดสอบการต่อหลักดินและการทดสอบค่าความต้านทานก่อนลงดินขอขอบคุณครับ